สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตีตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด ผู้เอกนำรายการมวยเด็ดสังเวียนเดือดประจำวันเสาร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรี เป็นการชกระหว่างเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์กางเกงสีแดงครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับจอมฝีมืออีกหนึ่งรายครับก็คือคิวทองนุ้ยสี่มุมเมือง หรือว่าพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับแพ้กุมารดอยเพชรยินดีคาเดมี่แต่มาเสมอเพชรท่าเรืออกิจเกษม ล่าสุดก็แพ้กับเพชรเดชวอสังประภัยขณะที่มุมน้ำเงินและฟอร์มหลังแพ้นอกยกสามยอดกตัญญูอชริยะ แล้วมาแพ้เพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทย ล่าสุดชนะพุทโธจิตอาสาบางแก้ว นี่คือผลงานที่ผ่านมาของมุมน้ำเงินครับ ความได้เปรียบของยกอยู่ที่เสมอแดงครับทำการผู้ชี้ขาดอาจารย์ประวัติแขกสินธร ยกที่สองครับขออนุญาตถ่ายจากมุมตรงนี้ครับเพื่อที่ให้แฟนๆทางช่อง YouTube ได้เปลี่ยนอรรถรส แล้วก็เปลี่ยนมุมในการรับชมครับ ใครชอบมุมแบบนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาครับส่วนใครที่บอกว่าไม่ชัดเจนไม่ชอบมุมแบบนี้ก็ต้องขออภัยด้วยครับ คอมเมนต์เข้ามาครับเราพยายามปรับเปลี่ยนไปทุกมุมทุกช่องทางเพื่อที่ให้แฟนๆได้ดูกันแบบไม่เบื่อแล้วครับ นี่ครับขวาลำตัวครับ เพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมครับ รูปร่างสูงใหญ่ยาวกว่าพอสมควรครับเกี่ยวได้ เกี่ยว สับซ้ายครับแม่จังหวะนี้ครับโอ้ เตะขาเจาะยางอัดเข้าไปครับทางด้านพยัคฆ์พันล้าน หน้าคอยกระแทกแย็บไว้ก่อนครับซ้ายไม่ถึง โอ้ย ดูกันเห็นชัดๆครับมุมแบบนี้ครับแหมเมื่อกี้นี้เกือบโดนเตะปากครับตากล้อง โอ้ดูครับเตะแต่ละทีเสียงดังฟังชัดครับ ถีบซ้ายอีกทีครับพยัคฆ์พันล้านด้วยคิวทอง ซ้าย โอ้ดูครับแม่เตะตัดล่างลูกนี้ล้มต่อหน้ากล้องครับ โอ้สับ พยายามจะจับในตีครับหมดยกที่สองก่อนครับพักให้น้ำว่าจะตามกันต่อ ตามกันต่อเกมบนที่ยกที่สามครับปล่อยตัวยกที่สามความได้เปรียบอยู่ที่มุมน้ำเงินครับขยับได้เปรียบไกลถึงหกช่วงตัวครับดูครับยัดสับครับโอ้จังหวะนี้ทีเบรกไว้อีกทีครับพยัคฆ์พันล้าน เพชรอนุวัฒน์ไม่สนใจครับเดินต่อครับพยายามจะวางแข้งยาวๆครับ ดูมุมแบบนี้โอ้ยน้ำบานน้ำกระจายครับดูครับ อย่างที่ผมบอกครับใครชอบก็คอมเมนต์เข้ามาครับใครไม่ชอบขออภัยด้วยจริงๆครับพยายามจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็หมุนไปทุกรูปแบบก็ให้แฟนๆได้ดูกันแบบไม่เบื่อครับจิ้มขวาแล้วเสียบเพชรอนุวัฒน์จับได้ตีได้ไหมเสียบขวา จังหวะนี้หัวหลุดออกไปนอกเชือกเดินต่อครับเบียดเข้าไป หมัดหน้าคอยกระแทกครับ ตีได้ไหมเสียบเสียบ ไม่ชัดเจนกับการเบรกเกมแล้วแยกออกมาอีกครั้งนึงครับเดินต่อครับถีบซ้ายสปริงถีบเบรกเข้าไปครับพยัคฆ์พันล้าน หรือว่าคิวทองครับซ้ายโอ้สับลูกนี้ไม่โดนครับ เตะขา เสียบ นี่ครับมุมชัดๆแบบนี้ครับ ใครชอบก็คอมเมนต์เข้ามาครับเดินต่อเนื่องครับทางด้าน เพชรอนุวัฒน์ โอ้น้ำกระจายครับโดนศอกเสียบ เสียบเสียบเสียบโอ้โห คนละอย่างคนละแบบแลกกันครับ โอ้น้ำกระจายครับอย่างที่ผมบอก จับได้เลยครับตีได้ไหมจังหวะนี้ครับ จับได้แต่ว่ายังตีไม่ถนัดครับเพชรอนุวัฒน์ชำเลืองมองทีมงานแล้วก็เดินต่อครับ หมัดหน้าก็กระแทกแยบไว้ เตะขาเตะซ้ายเสียบครับเพชรอนุวัฒน์ ตั้งกำแพงครับคิวทอง นี่ครับสปริงถีบขาหน้าถือว่าทำได้ดีครับ นี่ครับเพชรอนุวัฒน์ไม่สนครับเดิน เตะขา สับศอกเสียบขึ้นมา เสียบเอา โอ้โหลูดจากมุมนี้ไปมุมนู้นนะครับแหม โอ้ซ้ายยาวๆ โอ้ ช่วงสิบวิสุดท้ายของยกที่สามครับ หมดยกก็จะพักให้น้ำก่อนครับ ตามมาต่อเกมบนที่ยกที่สี่ครับคู่เอกนำรายการอู้เสียบเข้าไปครับเสียบแล้วก็ยัดไว้เลยครับทางด้านเพชรอนุวัฒน์กรรมการปรวัติแขกสินทรครับทำหน้าที่ผู้ชี้ขาดบนเวทีขวายาวๆเกี่ยวได้ดันทีเบรกไว้เสียบ ขวาโอ้ ล่างมาเสียบ โอ้ย พยายามจะล่างออกมาครับทางด้าน เพชรอนุวัฒน์เดินครับขยับขวาครับโอ้โหเดินเข้าไปผิดจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ จะออกแข้งหรือว่าจังหวะไม่ให้โดนแข้งขวาของคิวทองครับ โอ้เตะซ้ายครับลูกนี้ครับต่อการจะยุบเลยครับทางด้านเพชรอนุวัฒน์ ยังพอมีเวลาครับทางด้านเพชรอนุวัฒน์ ทีมงานบอกให้เดินเร็วๆครับ พยายามจะสู้ทุกรูปแบบครับทางด้านเพชรอนุวัฒน์แต่ว่า เดินเข้าไปแล้วมันโดนแข้งพอ อึดอัดเหมือนกันครับดูครับถีบ โอ้ศอก ยกที่สี่ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ ผู้นำรายการปล่อยตัวยกสุดท้ายความละเอียดไม่ต้องพูดถึงครับอยู่ที่มุมน้ำเงินครับห้าสิบหกสิบช่วงตัวเป็นอย่างน้อยครับแต่ว่าเพชรอนุวัฒน์มียามาครับครึ่งล้านครับห้าแสนบาทถ้าพลิกได้ในวันนี้ครับ แต่ว่าคิวทองไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับหมุนไปเรื่อยหนีไปเรื่อยครับ คิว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  ครับพยายามจะตีกันเชียงวนไปเรื่อยๆครับทางด้านคิวทอง ครับช่วงห้าวิสุดท้ายของยกที่ห้าครับ หมดยกสุดท้ายครับ นี่คือภาพที่สวยงามของกีฬามวยไทยครับ เดี๋ยวดูชูมืออย่างเป็นทางการครับ โรงงานบล็อกแขกสินทรรวบรวมไปคะแนนกันไปที่สองครับ แล้วก็ใบที่สามก็ไม่มีปัญหาครับหันไปชูมือให้คิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับเป็นฝ่ายชนะเพชรอนุวัฒน์นอนวัดยิมไปแบบขาดลอย